แล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บนะครับ ในการเคลมนะครับ ตัว เหรียญ Dogecoin ฟรี นะครับ เว็บนี้นะครับจะสามารถกดเคลมฟรีได้นะครับ0.5 Dogecoin นะครับ ทุกๆ 5 นาที นะครับ ก็สำหรับตัว เว็บนะครับ เดี๋ยวตัวลิงก์นะครับผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเนาะในการเคลมตัว Dogecoin นะครับ ก็มาสามารถกดกันได้นะครับ ตัว ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเว็บนะครับ ผม ทำการกรองนะครับ ตัวที่เป็นตัวเคลมอย่างนี้มานะครับ ท่านอาจจะเห็นในพวก list พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เว็บตัวเองหรือว่าหมายถึงเว็บตัวเองในความหมายก็คือ ถ้าเกิดเรากดเคลมเสร็จอะ ยอดนะครับจะไม่ออกมาเลย นะครับ จะคาอยู่ในเว็บ แล้วต้องรอให้ถึง ขั้นต่ำของเขานะครับ เขาถึงจะยอมให้ถอนออกมาได้นะครับ ซึ่ง ก็อาจจะไปโยงกับอีกกระเป๋าหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้เข้ากระเป๋าตรงๆที่เราต้องการจะเอาออกมานะครับ ผมก็เลยพยายามกรองมาระดับหนึ่งแล้ว นะครับเผื่อคนสนใจเนาะ อันนี้ก็ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ตัว Dogecoin นะครับ แต่ สามารถกดได้เรื่อยๆนะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับท่านผู้ชมสายฟรีทุกท่านนะครับที่สนใจ นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย สำหรับตัวเว็บนี้นะครับ ต้องใช้กระเป๋าตัว faucetpay นะครับ faucetpay ก็เป็นหนึ่งในกระเป๋านะครับ ที่ใช้งานกันค่อนข้างแพร่หลายนะครับในช่วงนี้ นะครับ สำหรับคนที่สายเคลมฟรีเนาะ ก็จะพอเข้าใจกันอยู่นะครับว่าตัว faucetpay นะครับ ตอนนี้ใช้งานกัน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมที่สูงมาก นะครับ สำหรับตัวเว็บนี้นะครับ วิธีการก็คือให้นำนะครับเลขกระเป๋า Dogecoin นะครับของ faucetpay นะครับ มาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วทำการล็อกอินนี่นะครับ หลังจากกดล็อกอินนะครับ ก็จะมีการยืนยัน captcha นะครับ ให้เรากดยืนยันไป แล้วก็มากดตัวอักษรนะครับ ที่คำที่มันสะกดคล้ายกันนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวE S หรืออะไรนะ อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ให้เรากด 4 จุดนะครับปึ๊บ ถ้ากดผิดสามารถกด reset ได้นะครับ แล้วหลังจากเสร็จแล้วให้กดverify captcha นะครับ หรือว่ายืนยันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวของDogecoin นะครับ ก็จะไปขึ้นใน แดชบอร์ดนะครับของ เว็บ faucetpay นะครับ ซึ่งผมกดเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็น กระเป๋า faucetpay นะครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้ว นี่ผมกดไป2รอบแล้วนะครับ อันนี้เป็นยอดขั้นต่ำนะครับ ไม่ใช่ยอดขั้นต่ำเป็นยอดที่ผมสะสมมาได้ในรอบนี้นะครับ ใน faucetpay เนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจตัวเว็บฟรีนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าตรงนี้เป็น balance นะครับของตัวเว็บก็คือเหมือนเป็นยอด balance ที่เว็บจ่ายได้อีกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมเคยสังเกตมาหลายรอบแล้วนะครับ อาจจะเห็นโอ้ยเหลืออีก95 Dogecoin เองเหรอ จริงๆแล้วเหมือนเขาเติมมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนเติมมาเรื่อยๆเป็นการโชว์ให้ดูว่าขณะนี้มียอดคงเหลืออยู่นะ คุณเข้ามากดกันได้นะ เขาก็เติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ สำหรับสายเคลมฟรีนะครับ สนใจก็มาลองกดกันดูได้นะครับ แล้วถ้าอยากได้คลิปที่กดแล้วเข้ากระเป๋าโดยตรงเลยนะครับ อย่างนี้อีกก็ ติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วถ้ามีอะไรที่สนใจหรือว่าต้องการ ข้อมูลแบบไหนนะเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่างนี้ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้เป็นการอัปเดตเลยทันทีนะครับ เวลาผมโพสต์คลิปนะครับ ก็จะได้รับรู้ข่าวสารกันเลย จะมีการเด้งแจ้งเตือนนะครับ ว่ามีคลิปใหม่มาแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ